นะครับ ดูไร่มันนะครับ หัวเล็กจังเลยครับ มันเป็นเพี้ยเพี้ยครับเพี้ยเพี้ยครับนี่มีรถไถขุดนะครับ วันนี้มี อ่าวันนี้ผมไลฟ์สดนะฮะไลฟ์สด อันนี้มีรถไถ กู้สองคนครับโอ้ลำบากเลยคนงานโมมี่หายากเลย หายากเลยพี่น้อง เพิ่งสภาพหัวครับ หัวน้อย มันบ่ใหญ่ครับ หักไร จาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพราะว่าหัวมันมันเล็ก นะครับ มันเล็กจังเลยเนี่ยนะครับเนี่ย ภูเขาแหลมนะนะครับ บ้านซับภูทองนะครับ หินเหือบและบ้านซับภูทองนะครับ เจอกันอีกแล้วครับพี่น้องเจอกันอีกแล้วมันอยู่หัวน้อยหน่อยครับคนงานจะหายาก <laughs> เบิ้งเอาไปครับเบิ้งสภาพ อันนี้ก็ปลูกอ้อยนะครับปลูกอ้อย ปลูกอ้อยปลูกมัน นะครับ แต่มันเป็นเพี้ยนะครับเพี้ยหัวมันเล็ก นะครับ หัวไม่ใหญ่นะครับหัวไม่ใหญ่ นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ถ้าถึงไหนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ตามติดตามนะครับติดตาม เอฟ ซี ของ ฉายาภูเขาแหลม บ้านซับภูทองนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อย่างที่ภาพเห็นนะครับมีรถขุดนะครับจ้างเขาขุดนะฮะ แสนลำบากจังเลยนะครับคนงานก็หายากนะครับ กู้วันนี้มีวันนี้วันนี้กู้สองคนนะครับสองคน แต่ขุดขุดง่ายนะครับเป็นดินดินทรายดินแห่นะครับดินแห่ ขุดง่ายจังเลยนะครับ แต่ไม่หัวขาดนะครับหัวเต็มยังยังเปลื้อเลยครับยังเป็นหัวเลยเหมือนเดิมนะครับ ครับ เป็นลำมันอยู่นะครับแต่ว่าเป็นหัวแล้วนะครับหัวยังไม่ขาดเลยนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนนะครับที่ว่าติดตาม ผมที่ไลฟ์สดนะครับ ตั้งฉายาว่า ภูเขาแหลม บ้านซับภูทองนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ กิ่งภักดีชุมพลนะครับดูรายการอาจจะคลิป เกษตรกรนะครับเกษตรกร อันนี้คนใส่เสื้อสีสีส้มนะครับสีสีส้มนะครับเป็นเถ้าแก่นะฮะแต่ว่า วันนี้กู้สองคนนะฮะ คนงานหายากนะครับ ใครติดตามได้ก็ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอ้โหนี่หญ้านะครับหญ้า นี่หัวเล็กนะครับหัวมัน แต่ไม่ใหญ่ อ่า ดูดูที่กองนะครับจับโยนที่กอง ที่ท่านใดครับที่ เอฟ ซี อ่า เอฟ ซี ท่านใดนะครับก็ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ขอ มีเพียงเท่านี้นะครับนี่ที่เป็นภูเขานะครับ ครับอันนี้เป็นภูเขาอ้อม รอบในบริเวณที่นี่ในไร่นะฮะในไร่บ้าน ที่ไร่บ้านนะครับหลังบ้านนะครับ ประมาณสามสิบสี่สิบไร่นะฮะนี่ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นป่า แทงน้ำประปานะครับที่ กะว่าอยู่ที่ไกลนะครับซุมๆที่ไปแทงน้ำประปาก็ซุมไม่ได้นะฮะเพราะว่ามันไกลมากนะฮะ จักประมาณร้อยเมตรได้มั้งนะครับเพราะว่า อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านน้อยนะครับ แต่มันไกลมากนะครับซุมไม่ได้ครับ นี่ก็เป็นเถียงนานะฮะ เอฟ ซี ท่านใดที่ก็กดไลค์กดแชร์ก็กดแชร์ได้เลยนะครับ ครับผมสวัสดีครับ